อ้าวคาถาไม่ติด <laughs> ช่างมันยังไงก็ถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี ลุงกดไลค์ลุงหน่อยเดให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ <laughs> จะถึงปะ
ชีวิตจะต้องมีแพ้มีท้อไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอกคนที่เข้ามาเหยียดยามอย่ายอมฉันก็ไม่เคยให้ใครมารอทางเดินไม่ใช่เรื่องของผมลิขิตชีวิตของเรามันเกินลิมิตคนบ้าเท่านั้นที่ทำไม่คิดสุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องหมดนี้แค่คำคนทุกคนต้องตาย อย่าไปยอมอย่าไปแค่รู้หรือยังมันเข้าไปอย่าไปสนอย่าไปยอมหรือเข้าไปสู้ด้วยใจบุกทลายมันเข้าไปชัยชนะอีกไม่ไกลสุดกำลังหมดทั้งใจพวกระยำพังทลาย พังทลาย
อิ่มกันยังเอาอะไรเพิ่มไหม
ร้านนี้อร่อยจริง
เออฉันขอเพิ่มถ้วยหนึ่งนะ
วันนี้บาคุมเลี้ยงนะไม่เลย
ขอบคุณมากเลยครับ
อร่อยจัง
ขอพ่อ
อาหารขยะทั้งนั้น
ดีกินเลย
มีถั่วไหมมีถั่วด้วย
มีด้วยเหรอ
เอออร่อยจริงเลยนะพี่โนะ
ขอเกลือเพิ่ม
ถ้วยหนึ่ง
เมื่อไหร่จะมาอีกถ้วยนึงเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอปั้นก่อนขอปั้นก่อนเอ
อนายทำหน้าแปลกๆนะนาย
เออใกล้เสร็จละรออีกสักพักนะ ฮึบฮึบยืดเออ
ไม่มีวิชาเรียนหรือไงนะ
ยืดอีก เด็ด
อาจารย์ก็ไม่
ยืด กินเยอะกันจริงๆไม่บรรยาบรรยัง ลวกเส้นใจเย็นดิ โอ้โหเส้นร้อนๆเอ้ยมันลวกยังไงต่อเนี่ย
ฉันไปแล้วดีกว่า
เจอกันซากุระ
เอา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 ไม่กินแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอาอิ่ม
นายทำช้าเกินน่ะ โจจิ
ทองจ่ายมาก่อนถ้าไม่กินน่ะ
เฮ้ยไม่จ่ายอ่ะทำช้า
เอาเดี๋ยวแม่ฉันบ่นเฮ้ย
มีแม่ด้วยเหรอ
โอ้โหพูดแบบนี้เดี๋ยวตะหลิวฟาดหน้า
ใจเย็นดินาย ฮะ มาคุ้มอร่อยเปล่า
ผมอ้วก
อะไรเหรอ เฮ้ย
อื้อหือ
ไม่ใครมาอ้วกแถวร้านผมอ่ะ
เออ
อ้วกต่อหน้าต่อตาซะงั้นไม่กินแล้ว
ก็ไม่จ่ายอาหารก็ทิ้งเรี่ยราด
เออ
เท่าไหร่เดี๋ยวลุงเลี้ยงเองวันเนี้ยทั้งหมดอ่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอครับ
จริงเหรอลุง
จริงเท่าไหร่อ่ะโจติ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเยน
ต่อจานนะลุง
อ่ะติดติดไว้พรุ่งนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาจ่ายเออไปละ
อะไรอ่ะ
ชักดาบ
เอ้า
เดี๋ยวอาจารย์คาชี้จ่ายให้
เอออาจารย์จะจ่ายให้เหรอครับ
ครับผม
จ่ายเลยจ่ายเลยอาจารย์ใจดีมาก
ไม่อาจารย์ก็จ่ายไปแล้วไงค่าเรียนของโจจิไง
ฮะ อาจารย์
ได้เหรออาจารย์
เอาเถอะนะเหมือนกันแหละ
คิดค่าคอร์สการเรียนด้วยมาคุ้มเก็บจานเร็วเอาไม่มีมือ
แต่ผมไม่มีแขน
โจจีมาเก็บโอ้ยอาจารย์เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ไปมาคุ้มไป
ขอบคุณมากครับ
แล้วจะไปตอนไหนเนี่ย
อ่าเราไปกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมขอไปฉี่ก่อนนะครับ
ทีทีเหรอบะบะบะคุมที
เอออะอะ
บะคุม
และ
น่าจะฉี่ข้างร้านเขาไม่ได้นะมันเหม็น
ไม่ได้หรอครับ
ไม่ได้ไปไปไปเดี๋ยวเขาด่า นี่
หมดละ
นี่ลุงเลิกได้แล้วเหรอครับ
จะว่าไปแล้วก็ก็ใช่อะ
ฮะทำทำไมถึงลุงเลิกเลยครับอยากรู้เหตุผลนะ
อยากเป็นแบบอย่างให้หลานโดนคาคาชิต่อว่ามาว่าโดดแล้วไม่ทำมาหากินอะไรเงี้ย
ทำให้ลุงเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเหรอครับเนี่ย
อืมใช่อีกอย่างหนึ่งฉันก็อยากเป็นแบบอย่างที่ดีกับแก ลุงไม่อยากให้แกโดดอ่ะ
เอาแล้ววันก่อนยังเห็นชวนผมดูดอยู่เลย
นั่นแหละมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีไงแชมป์
ลุงเอาเอาเอามีดลงก่อนไหมครับเสียวฟันคอเฮ้ยลุงทำอะไรเนี่ย
โทษทีลุงขอโทษนะที่ผ่านมาที่ลุงดูดกัญชาให้แกเห็นน่ะ
ลุงไม่เป็นไรครับอะไรที่มันเป็นความสุขของลุงผมไม่ห้ามหรอกแต่ว่าเลิกดูดได้ก็ดีครับลุงนี่ลุงจะเลิกจริงๆเหรอครับ
ลุงตั้งใจไว้แล้วว่าจะเลิกดูดอ่ะ
แล้วลุงจะไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> ลุงจะไปดูสาวแทน <laughs> ไปละ
เฮ้ยเอ้า
หนักกว่ากาเวก
จุดมุ่งหมายชัดเจน
โอ้โห <laughs> นี่ลุงกลายเป็นเซียนลามกไปแล้วเหรอ
นั่นดิฮะ
ไปไปเลยก็ได้
ฉันน่าสวยกว่าเธอทั้งเยอะนะอิโนะ
อย่ามันหน้ามันหนอกให้เยอะจ้าฉันน่าสวยกว่าเธออีกค่ะ
แต่ว่าเธอคงไม่รู้สินะว่าแซมสเกะชอบคนผมสั้น
ผมสั้นน่ะตอนไหนฉันก็สั้นได้
หน่อยแน่เธอมันมั่นหน้าฉันชอบของฉันมาก่อนนะเธอมีสิทธิ์อะไรมาแย่งอ่ะ
เธอน่ะมัน ยายพลังช้างสารหน่อยแน่
หน่อยแน่ อย่าขี้แพ้
น่าสมเพชยายพวกนั้นจริง
ๆซาสึเกะคุง เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะซาสึเกะทำไมต้องหนีฉันอีกแล้วเนี่ย
อืมเป็นอะไรของเขานะ ช่างเหอะ เทนเทน
ๆฮะว่าไงรี
เทนเทนฉันมีอะไรจะปรึกษาหน่อยนะ
ว่ามาเลย
คือว่าฉันโดนซากุระเทมาน่ะ
อืมซากุระเหรอ แล้วทำไมนายถึงไปชอบคนแบบนั้นล่ะเนี่ย
ทำไงได้ก็เขาน่ารักนี่นอ
ไม่เป็นไรหรอกลีฉันจะอยู่ปลอบใจนายเอง
จริงเหรอเทนเทน
อืม
หืม
อ่ะลีดื่มย้อมใจ
โอเคเลย อืมขอบคุณมากเทนเทน
ไม่เป็นไรหรอก
อืมแต่ฉันขอเก็บมันไว้ก่อนได้ไหมอ่ะเพราะถ้าฉันกินหยดเดียวเนี่ยรับรองบ้านเธอพังแน่นอน
อ่างั้นงั้นเธอก็เก็บไว้กินดีกว่านะฉันจะได้ไม่ต้องบ้านพัง
บาคุมฉันว่าจะต้องเตรียมอาหารหรือเปล่า
โอ้น่าสนใจนะฮะ
แล้วเขาแอบมองฉันทำไมน่ะ
นั่นดิฮะ
เห็นแล้ว
ฮินาตะเหรอ
อะไรของเขาอ่ะ
แจม ลุงอยู่ไหนอะ
แจม
อยู่นี่ลุงว่าจะไปด้วยนะแชมป์ไปไหน ลุงได้ยินที่พวกแกพูดกันหมดนะอย่าให้เหลาอย่าให้เหลา จะไปเอาอะไรผมยังไม่รู้เลยว่าบาคุมจะให้อะไรผมอ่ะ ฉันรู้นะบาคุมแกจะวางแผนทำอะไรน่ะทำอะไร
ไม่ได้วางแผนอะไรนะครับ
แกจะทำอะไรอะแกจะให้จิ้งจอกเก้าหางกับหลานฉันเหรอ
มามาไม่
เฮ้ย จริงเหรอบาคุม
ไม่
ไม่
ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย
แกหลอกฉันไม่ได้หรอก
ลุงก็เป็นหลอกคุณแชมป์ทำไม
ฉันไม่ได้หลอกลวดหลานฉันนี่หลานฉันฉันจะหลอกทำไมล่ะ แกก็พูด
จะหลอกคุณแชมป์ทำไมก่อน
เดี๋ยวค่อยๆคุยกันครับคือสรุปแล้วยังไงเนี่ยคือบาคุม จะให้ฉันไปเป็นจิ้งจอกเก้าหางเหรอ
ไม่ผมจะพาคุณไปผนึกจิ้งจอกเก้าหางอะครับ
แล้วมันต่างกันตรงไหนวันนี้ฮะนั่นสิมันคืออะไรอะลุงผมไม่รู้ผนึกจิ้งจอกเก้าหางก็คือจะต้องเอาจิ้งจอกเก้าหางฝังเข้าไปในตัวแก จริงเหรอบาคุม
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนวะเนี่ยเนี่ยจะให้พลังจิ้งจอกเก้าหางกับหลานฉันและถามความสมัครใจของหลานฉันหรือยังอะบาคุม
แล้วไม่ดีเหรอครับ
มันก็ดีแหละ
ฮะ
มันจะ โอ พี เกินไปไหมอะมันจะเก่งขึ้นมาทันทีเลยนะ เออฉันเหรอ
ถ้าคุณได้คุณเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยนะ
ใช่ใช่ ฉันจะมี skill พระเอกเหรอ
ใช่ครับ
อะไรวะน่ะเฮ้ยโคตรเปรียวเอาเป็นว่าฉันไม่อนุญาตให้หลานฉันเป็นจิ้งจอกเก้าหางทำไมอะลุง เพราะว่าการที่จะเป็นเจ้าเจ้าจอนนะอะไรอะ ลุงขอพูดใหม่ได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
เพราะว่าการที่จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางจะต้องสละ
หนีเลย
เลือดเนื้อและชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งไป
เนอะ เฮ้ย
ก็คือจะมีคนตายในเรื่องนี้
ฮะ
จริงนะ
จริงเหรอป้าคุม
อืม
อืมก็น่าจะใช่นะครับ
นะเห็นไหม
เอ้า บ้าเอ้ยแล้ว
อืม
ใครจะมาตายให้ฉันล่ะ บ้าจริง
นั่นสิบาคมไม่ได้คิดเรื่องนี้สินะ
เอ้ย
อาจจะเป็นลุงก็ได้
ใช่ไหม อืมดีเหมือนกันจะบ้าแล้วให้ฉันตายทำไมเนี่ย
เออ
โอ้ยบ้านี่แต่ก็แล้วแชมป์อยากได้ไหมอ่ะ
เออผมเหรอ
อืมใช่แกอยากได้ไหมอืม
อืมจิ้งจอกเก้าหางอะไรนั่น
อืม
ผมไม่ได้อยากได้หรอกครับอืม
อืมแต่ว่าทุกเรื่องจะต้องมีตัวร้ายนะแชมป์ถ้าแกไม่ได้เนี่ยแกไม่โอพีไม่สามารถสู้กับเหล่าร้ายได้นะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีพวกที่คิดไม่ดีไม่ร้ายกับหมู่บ้านของเราอีกหรือเปล่า
เอาแล้วสรุปลุงจะให้ผมเอาจิ้งจอกเก้าหางไหมครับเนี่ยเท่าที่ฟังมาเหมือนลุงจะสนับสนุนเลยอะ
ก็อยู่ที่หลานนะถ้าหลานอยากได้นะ
ได้ไหมฮะ
ถ้าผมได้ไปผมก็จะปกป้องหมู่บ้านนี้ได้สินะ
ใช่ครับ
งั้นไม่เอาครับผมไม่อยากเป็นพระเอก
อ้าว
อ้าว
อ้าวอะไรของมันวะแกต้องเอาอ่ะไอ้นี่มาเวชี
เมื่อกี้ลุงก็ยังบอกว่าผมไม่เอาอยู่เลยอะ
คิดไปคิดมาแล้วถ้าหลานฉันเป็นพระเอกก็ว่าน่าจะดีนะ
ยังไงเนี่ย พูดกลับไปกลับมา เฮ้ย
ป้าคูมว่าไง ฉันว่าดีนะ
อืมถ้าผมถ้าคุณไม่เอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาเองครับ
เออ
อ่ะ
โอเคโชคดีนะ
โชคดี
ไม่ คุณต้องมากับผม
<laughs> ก็นึกว่าจะไป
จริงเฮ้ยเอาโอเคถ้างั้นฉันไปด้วยนะตามนั่นแหละ
ครับผม
อุ่นใจได้แหละ
เอ้ยแต่ว่าเราจะไปกันแค่สามคนไม่ได้นะบาคมเราจะต้องไป
นั่นสิ
มาไปหารวบรวมเหล่านินจาให้ช่วยกัน
ใช่ อืม
งั้นก็ดีเลยฮะเราไปหาคนกันเถอะ
ไป
คาคาชิอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อืมตั้งแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ผมยังไม่เห็นเลยนะฮะ
จริง
น่าจะท้องเสียมั้ง
<laughs> ไปกันเถอะลุง
ไปไป
อะไรของเธอเนี่ยเธอมีอะไรหรือเปล่า ฮะฮินาตะ
นายเห็นฉันได้ไงเนี่ย
โอ้โห ไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยเออใช่ไหมลุง
นั่นดิไม่เห็นเลย ฮินาตะอยู่ไหนนะแชมป์ฮะ
อย่าไปขยี้เขาอีก
โอ้ลุงแซวขนาดนี้ฉันไปดีกว่า
เฮ้ย
ไปละ
ไปซะแล้ว
เฮ้ยลุงก็แซวแรงโพด
อีหนูนี่อาจจะชอบแกก็ได้นะแชมป์
บ้าเหรอ
ไม่ตามจับทำเป็นเมียเลยล่ะ
เฮ้ยผมไม่ชอบอ่ะผมชอบซากุระยังไงผมก็ต้องจีบซากุระให้ได้อ่ะลุงสดิษ
แกนี่มัน
อะไร
ไม่รู้สาระของดีโตมานะเท่าที่ฉันเห็นนะ
ไปไปเอออาจารย์คาคาชิอยู่ไหนเนี่ย
พูดไม่ทันจบเลย อยู่แถวนี้แหละแชมป์
จะต้อง
บ่นเป็นคนแก่ไปได้ยังไม่ทันแก่เลยเธอ
ต้องเรียกอีกแล้วเหรอ
ชิชิชิคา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 ชิ
ดูเรียกอ่ะอาจารย์คาคาชิ
ชิคา
อุ้ยโอ้ยมาอย่างนี้อีกแล้ว
จะเห็นนึกว่าผี
ว่าไงแชมมุโตะ
เราจะไปผนึกจิ้งจอกเก้าหางกันนะครับ
ถ้าท่านหมู่บ้านยังไม่มีหน่วยนินจา
ความเบียวนี้มันอะไรกัน
ข้าน้อยขออาสา
งั้นข้าขอน้อมรับ
พูดอย่างกับ หนังจีนหนังเก่า
โบราณจริง
ว่าจะชวนโจจิไปด้วยอ่ะ จีโจ
รอได้
เขาไปไหนของเขานะ ไม่เจอเลย
เห็นมันอยู่ในถ้ำบ่อยๆเนี่ยตามลุงมา
อ๋อเอ้ยมีถ้ำด้วยเหรอ
มีเด็กเธอ เนี่ย
เออว่า
ไง
ทำไมนายมาอยู่ในสถานที่แบบนี้อ่ะ
บ้านผมเองอ่ะมีอะไรป่ะ
นักเลงแท้
นี่บ้านเหรอสภาพไม่น่าใช่บ้าน
มันแหละลุงชอบมาดูดกับมันบ่อยๆตรงเนี้ย
เฮ้ย นายสนใจที่จะไปเออผนึกจิ้งจอกเก้าหางไหม เป็นไรเป็นไรเป็นไรอะไร
อะไรเก้าหางเก้าหางนะลุง
จะนึกว่าอะไร
จิ้งจอกเก้าหางไงโถ่เอ้ยแกก็รู้นี่ทุบแม่ม
มันตัวทั้งใหญ่
ใหญ่เลยเหรอ
ขาเท่าแขนคนน่ะเออ
มันใหญ่กว่าแขนคนเด็กก็โถ่เอ้ย
ใช่มันน่ากลัวจะตายใครจะไปสู้มันไหวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่านี่นี่เวลาเจอแบบพวกพวกพวกที่แกกลัวแกจะทำท่าแบบไหนฮะโจจิเลยโจจินี่ขายขำจริงๆ
จริงเหรอลุง
อย่าอย่าเข้ามานะผมไม่กลัวหรอก
ดูดูมัน
ออกไปฟันจริงๆด้วย
เฮ้ยนี่นายเป็นอะไรเนี่ย
มันตลกมากเลย โจจิแกจะไปด้วยไหมสรุป
ใช่
ได้ลุงลุงว่าไงผมว่างั้นแหละ
ไปกัน
อ่ะงั้นไม่ต้องไปอยู่เนี่ยแหละไป
เอาเอาเอา
เอ้ยลุง
อะไรอะลุง
เราต้องการกำลังคนนะ
เอา
ใช่
เอาคนปัญญาอ่อนไปนี่ลุงว่าไม่ work ไปไปไป
น้อยใจแล้ว
เจอกันโจจิ
ครับ
แล้วจะเอาใครไปอ่ะถ้าถ้าไม่เอาโจจิอ่ะ เอาไง
ลุงว่านะซากุระน่าจะเหมาะ
เฮ้ยซากุระเหรอครับ
ใช่ซากุระเออบะอะไรชื่อบะนะ
เออซากุระครับ เออ
อ่านั่นแหละซากุระน่าจะเหมาะเดี๋ยวลุงไปตามซากุระให้เดี๋ยวมาครู่หนึ่ง
โอเคโอเคครับ อืมเออ ฮินาตะ
อ้าวเจอกันอีกแล้ว
นี่แชมโตคุง
เออว่าไง
ฉันเห็นได้ยินว่าจะไปรบกันเหรอ
อืม
ฉันทำข้าวกล่องมาให้อ่ะ
ความรักหนุ่มสาวนะบาคุ
เออขอบคุณนะ
เห็นนายชอบสไตล์ไทยๆฉันเลยเอาปิ่นโตมาให้อ่ะ
เออขอบคุณมากเลยฮินาตะเธอนี่รู้ใจฉันสุดๆไปเลยเอาที่จริงแล้วฉันไม่ชอบอ่ะฉันชอบกินสเต็ก
เอาไปเถอะ
โอเคเอาก็ได้ ฮึบ อ่ะขอบใจมากเลยนะฉันจะกินให้หมดเลย
พยายามเข้านะ
อืม
แชมป์โตคุงนี่สนิทใจมันเนี่ย
นี่มาละซากุรงซากุระ
เขาไปด้วยเหรอ
ลองถามดิ
เออเธอจะไปด้วยเหรอซากุระ
ถามเลย
ถ้าพาแซนสเกตไปด้วยฉันอาจจะสนใจก็ได้นะ
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ยทำไมต้องให้หมอนั่นไปด้วยอ่ะไม่ชอบหน้าเลยจริงลุง ยังไงดี
เอาแซนสเกตไปด้วยกันดีนะ
ใช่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 
ก็น่าสนใจดี
โอ๊ยโอ๊ย อยู่ไหนอ๋อ
พูดปั๊บมา
หน่อยเลยซาสึเกะ
ซาสึเกะไปด้วยกันไหม
ใช่ไปด้วยกันไหม
ถ้ามีอะไรสนุกสนุกฉันก็คงไปด้วยสิ
ไปดิเนี่ยเป็นเป็นตาจับจิ้งจอกเก้าหางอ่ะ
ไปครับไปไปอย่าไปเยอะๆสนุกดี
ไปไหม
โอเคงั้นตกลง
เย้
ออกหน้าออกตาเกินไปแล้วนะ นี่นาย
ฟังฉันให้ดีนะฉันน่ะจะจับตาจับตูดดูนายตลอด
ใช่ฉันก็จะจับตูดดูไอ้อะไรของแชมป์เนี่ยฮะ <laughs> จะจะจับตูดจะทำไมเหรอ
ยุ่งอะไรเนี่ยหน่อยนะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเลิกเรียกผมว่าแซมสึเกะได้แล้วนะ
เอ้ย
เอ้า
ทำไมอะหรือว่ามันจะบอกความจริงแล้ว
แต่ตอนนี้ให้เรียกผมว่าซาสึเกะ
โอ้โหชื่อโคตรก็ใช่สิแซมตายไปแล้วนี่
ชื่อไหนก็เพราะไปหมดเลย
ได้สิแซมสึเกะ
แซมอ่ะแซมสึเกะใช่
เฮ้ยเรียกซาหรือเปล่า
ซาสึเกะ
ก็บอกว่าซาสึเกะไง
ได้เลยซาสึเกะ
ไป
สนัดเรียกแซมเลยโอเคซาสึเกะ
ครับผมไปกันเถอะซาสึเกะ
ไป
เอ้าซาสึเกะไปไหนอ่ะ
เขาไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆก็หายไปเลย
สงสัยเขาล่วงหน้าไปก่อนแล้วมั้งดีละไม่อยากเดินทางไปกับเจ้าหมอนั่นหรอกไป
น่าเสียดายออก
เออตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
ก็ดีครับลุง
แล้วก็ไปกันเลย
ไป
แบบว่าแบบรวดเร็ว
เออแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ใช้จักระยังไงเล่า
จักระ
ไม่เหมือนวาร์ปนะแต่เร็ว
เออได้เลยครับ
ทุกคนพร้อมไหมฮะ
เออพร้อม
พร้อมละ
ถ้าพร้อมก็ไปกันเลยครับ ทุกคนรออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปกับคุณแชมป์เองครับ
เออ
ท่านหัวหน้า
ไปประคุม เผื่อนักสกุระ
คุณพร้อมแล้วใช่ไหมฮะคุณแชมป์
เออฉันฉันพร้อมแล้วล่ะ
คุณจำคาถาทั้งหมดที่ผมไม่ท่องตอนระหว่างเดินทางได้ไหมฮะ
เออฉันจำไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้าแล้วผมมูจะให้อ่านที่ผมแบกมาหนักมากเลยนะเนี่ย
โอ้โทษทีงั้นเอามาอ่านเอามาอ่านหน่อยแล้วหันหลังมา
อ่ะ
ขออ่านอีกนะ
อ่านเร็วเร็วเร็ว
นี่แกจะพูดกันอีกนานไหม
จำได้หมดแล้วปะคุมเออขอเวลานอกแป๊บเดียวนะแต่ว่านายจะต้องกางมั่นพลังก่อนฉันไม่อยากให้ลุงสนิทมาเกี่ยวพันเรื่องนี้ด้วยอ่ะ
ได้งั้นถอยไปครับ
เออโอเค
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่มันม่านพลังอย่าบอกนะว่าสองคนนั้น
หมอกสีขาวนี่มันอะไรกันน่ะ
ลุงแซนดิสทำใจไว้ดีๆนะครับ สองคนนั้นเขากำลังจะพีชีพเพื่อพวกเรา
พีชีพวะ
ชิโง่จริง
ๆทำไมเขาทำแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยแชมป์ทำไมทำกับลุงแบบนี้แกจะทิ้งลุงเหรอ
เจ้าบ้ากันบุโตะทำอะไรของนายเนี่ย
แชมป์
อย่างนี้ฉันต้องใช้กำลังแล้วใช่ไหม
โอ้ยมันไม่แตกเลยอ่ะ
บาคุมไม่ได้การละรีบเถอะ
ผมจะใช้จักระของผมล่ามมันไว้
เออ
ส่วนคุณต้องท่องคาถาปิดผนึกซากอสูร
ผมเหรอเอาเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวนี้เลย
งั้นคุณล่ามมันก่อนเลยเฮ้ย
เดี๋ยวครับคุณแชมป์ผมจะล่ามมันแล้วนะ
นึกไม่ออกแป๊บนึงนะ โอ้โห
นี่แกคิดจะทำอะไรกันแน่
สองคนนั้นเอาจริงสินะ ที่ใช้ปิดผนึกซากอสูร
อ๋อไม่จริงนะ
แชมป์ อย่านะ
ปิดผนึกซากอสูร
แก วัน
อะไรมากไหมครับ ไหวไหม
<laughs>